สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมนะครับณัฐ จารุพัฒน์จงไพจิตรนะฮะวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง RAG นะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้มาบ้างแล้วนะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันก่อนว่า RAG เนี่ยคืออะไรนะครับ ปัจจุบันเนี่ย RAG นะฮะ ปัญหาของ AI แบบเดิมก่อนขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่ง AI เนี่ยตอนนี้ สิ่งที่เราเจอกันนะครับทั้ง ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini อะไรก็ตามที่เป็น AI ที่เป็น LLM Language Model นะครับ ก็มันก็จะเจอข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ ขาดความ เข้าใจบริบทของคำถามที่เราถามไปนะครับ ถามช้างตอบม้า ถามวัวตอบ กิ้งก่านะครับ หรือว่าแม้กระทั่งการเจออาการหลอนนะครับ hallucination นะครับของคำตอบนะครับ คือเกิดจากจินตนาการที่เขาไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นๆที่เราถามนะครับ มันก็เลยเกิดอาการตอบอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขาดความเป็นปัจจุบันนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ถูก train ให้กับ AI หรือว่า ChatBot ของเราเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ ต้องใช้ระยะเวลานะครับ มันอาจจะมี gap ระหว่างตอนที่เราถามนะครับ กับสิ่งที่เขาเรียนรู้มาเนี่ย มันอาจจะมีช่องว่างระหว่างตรงนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ มาดูกันว่า RAG เนี่ยคืออะไรนะครับ RAG เนี่ยก็คือ เป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะฮะที่ให้ AI เนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็ตอบคำถามได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบางอย่างที่เรามันซับซ้อนนะครับ หรือว่ามันเฉพาะเจาะจงบางอย่างรายละเอียดต้องการ ตรงเนี้ยอันเนี้ยหรือเกี่ยวกับบริษัทของเราแผนกของเรา รายละเอียด ราคาของ Product ของเรานะครับ อันเนี้ยเป็นคำถามที่ถ้าเราไปถาม ChatGPT หรือว่า Gemini เนี่ยว่าเอ้ยราคาห้องพัก ที่โรงแรมเรามีเนี่ยมีเท่าไหร่บ้าง หรือว่าปลาทูที่เราขายเนี่ยมีแพ็กเกจไหนบ้าง 2 ตัว 10 ตัว 20 ตัว แพ็คกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แน่นอนว่า Gemini หรือ ChatGPT ก็ไม่น่าจะตอบคำถามเหล่านี้ได้นะครับ หลักการทำงานของ RAG เนี่ยมันก็คือ มีการรับคำถามไป แล้วมันจะไปค้นหาข้อมูลนะครับ ค้นหาคำตอบที่เราป้อนไปให้มันเนี่ยนะครับ จะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งเนี่ยอยู่ในถังถังหนึ่งเนี่ยนะครับ ไปดูในนี้ก่อน ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเจอเนี่ย มันก็จะเอามาตอบสร้างคำตอบให้เรานะครับ เป็นคำตอบที่ผ่านการประมวลผลมาแล้วนะครับ ก็ ลักษณะเนี่ยการทำงานนะฮะ การทำงานของมันเนี่ยก็จะมีการเราเนี่ย ผู้เป็น user นะครับ หรือแม้จะเป็น developer ก็ตามนะครับ เอา knowledge ที่เราต้องการนะครับ เอามาหั่นเป็น chunk นะครับ แล้วก็ ให้มันไปนะครับ ไปเก็บ ทำ embedding model นะครับ ใส่ไปใน vector database นะครับ แล้วเวลาเราถามคำถามนะครับ เวลา user เวลาเราคนทั่วไปถามคำถามเนี่ย ไอตัวเนี้ย ChatBot หรือ LLM ของเราเนี่ยก็จะไปดูในถัง Database ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาตอบนะครับ มันทำให้เราก็จะแก้ปัญหาในสิ่งที่เกิดก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราไม่รู้จักสิ่งที่เราคำถามของเรานะครับ ไม่รู้ว่าสิ่งที่อันเนี้ยคืออะไรนะครับ อันเนี้ย RAG เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู use case ที่ทำขึ้นนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างนะครับ ผมมี Line Bot แล้วกันนะครับ เป็น Line Bot 1 ตัวนะครับ ที่เราเคยทำเขียนไปในบทความละนะครับ Line Bot 1 ตัว Line Bot คันนี้ถ้าสมมุติเราถามว่ารู้จักนะครับ รู้จักบริษัท PicWave นะครับไหมบริษัทที่เป็นบริษัทที่ AI ก็ไม่รู้จักนะครับ บริษัท 1 บริษัท บริษัทใครก็ไม่รู้นะครับ เขาบอกเขาไม่ทราบนะครับว่า PicWave คือใครนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการสอนนะครับ เราก็จะไปเอาข้อมูลจากบริษัท PicWave เนี่ยนะครับ www.picwave.co.th เนี่ยนะครับ ที่เป็นขายเป็น Google Partner ที่มาขายเนี่ยนะครับเราก็มาสร้างนะครับ สร้างในถังถังหนึ่งนะครับ ถังนี้นะครับ สร้างข้อมูลมานะครับ ให้เขารู้จักบริษัท PicWave นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต Copy นะครับ ข้อมูลบริษัท PicWave ที่ผมค้นหามาแล้วนะฮะปุ๊บบริษัท PicWave นะครับ จึงนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราสร้างบริษัท PicWave มาแล้วในไฟล์ข้อมูลเนี่ยผมใส่ไปในถังแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครไปอ่านย้อนอ่านบทความใน Medium เนี่ย ก็จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นการ add data นะครับ จาก Google Drive เนี่ยลงไปใน Vector Database เมื่อสักครู่ที่เราคุยกันนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไป add data ให้ดูนะครับ สักครู่หนึ่งว่าเราหลังจาก add เนี่ยถ้าเราลง detail นะครับ ตอนนี้ใน Database เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราอัปโหลดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลเข้ามานะครับ นี่คือสิ่งที่เรา add เข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันทำงานไปแล้วนะครับ นี่นะครับ พอตอนแรกมันไม่รู้จักเนาะ ทีนี้พอเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะรู้จักละนะครับ จะมีการทำงานของตัว Vector Database ที่เราให้เขาเรียนละนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาถามใหม่นะครับว่า ChatBot ตัวนี้รู้จักบริษัท PicWave หรือยังนะครับ ว่าน้องมีดรู้จักหรือยัง น้องอาจจะคิดนานนิดนึงนะ ตอนนี้ตอบได้แล้วนะครับ ว่าบริษัท PicWave ก่อตั้งเมื่อตุลาคม 2024 เป็นบริษัทขนาดเล็กผู้ก่อตั้งเป็น CEO แล้วก็เป็น CEO Director นะครับ เป็น Google Partner ที่บริการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Google Cloud และ Google Workspace นะครับ รวมถึงโซลูชันด้าน Network Security ด้วยนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้น้องรู้จัก PicWave แล้วนะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่าง use case นะครับหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ ถ้าเราต้องการมากกว่านั้นนะครับ เช่น ผมต้องการ product นะครับ เขียนว่า product list นะครับ ของ Pick Web นะครับ 1 Google Workspace อันนี้เขารู้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ Line Chatbot ทีนี้เราจะขายอะไรแปลกๆบ้างนะครับปลาทู นะครับปลาทู ทุเรียนนะครับ ผมก็อยากรู้ว่า ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย น้องจะรู้จักไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ข้อมูล Input เนี่ยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเท่าเดิมอยู่นะครับ ยังมีเท่าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่า ขายอะไร บ้าง เดี๋ยวเราดูคำตอบกันนะครับ ถ้าเราสร้างไปแล้วเนี่ยขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเพิ่งอัปเดตไปเมื่อสักครู่เลยนะฮะ แค่นี้เลยนะครับ ทีนี้มันก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์กับ หลาย ๆ อย่างนะครับ ข้อมูล Product ของเรา ซึ่งคอนเซปต์นี้มันไม่ยากนะฮะ ถ้าลองดูนะ n8n นะครับ แล้วก็ การเอาข้อมูล ใส่เข้าไปใน Google Sheet นะครับ รวมถึงการ integrate กับ Line Bot เนี่ย มันง่ายมาก ๆ ถ้าทุกคนลองทำตามในเอกสารที่ผมเคยเขียนไปนะครับ ใน Medium เนาะ อาจจะลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็ ถ้ามีโอกาสก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากจริง ๆ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ยผมก็จะมา ทำคลิปวิดีโอ ตาม บทความนี้ให้นะครับ เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ทุกคนมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ